และนี่คือรายการที่จะนำตัวแทนนักศึกษาจากต่างสถาบันมาถกประเด็นปัญหาในสังคมแบบนี้ครับ
ชุดนักเรียนและชุดนักศึกษาเนี่ยยังจำเป็นและปลอดภัยในรั้วสถานศึกษาอยู่หรือไม่
การบังคับชุดนักศึกษาควรยกเลิก แล้วเป็นการให้เลือกใส่ดีกว่า แล้วยิ่งถ้าไปรเวทนะเด็กยิ่งจะเรียนรู้กาลเทศะมาก
มากกว่าใช่
อันนี้มันคือการเข้าสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง
รูปแบบหนึ่งนะว่าเราควรจะแต่งตัวยังไงให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ
Sexual Harassment เนี่ยทำให้เรายิ่งเห็นว่าพอใส่ชุดอันเนี้ยแล้วมันยิ่งแบบอุ๊ยมันยิ่งแบบกลายเป็นที่จับจ้อง แล้วถ้าเราจะแต่งยังไงล่ะ ไม่ให้เป็นที่จับจ้อง นี่แหละ มันก็ถ้าคุณโดนบังคับทุกวัน จินตนาการถูกปิดกั้นไม่พอ คุณไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำว่า อุ๊ยฉันน่ะหน้าอกใหญ่นะ ถ้าฉันอยากจะ ลดทอนการมองเนี่ย ฉันควรจะใส่เสื้อคลุม เสื้อโค้ทเสื้อนู่นเสื้อนี่ไหม
ตอนนี้ที่มีการบังคับแบบหลักๆเลยนะ จะมีแค่คณะเดียว บังคับไปถึงขั้นที่ว่ารองเท้าต้องเป็นสีขาวหรือดำเท่านั้น
ฮะ อ่า
และเป็นประเด็นเสื้อคณะไม่อนุญาตให้ใส่ขึ้นตึก ทั้งๆที่คณะเป็นคนผลิตแต่ไม่ให้เด็กใส่ขึ้นตึกของตัวเอง
และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในถก ABOUT ครับ ตูน รัฐศักดิ์อรชร อดีตสภานักเรียนประจำโรงเรียนมัธยม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสภานักศึกษาประจำมหาวิทยาลัย ผู้อยู่เบื้องหลังกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมากมาย สุรชัยใจมัน อดีตผู้เข้าประกวดค้นหา ambassador ประจำโรงเรียนมัธยมศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณะทำงานสโมสรนักศึกษาประจำคณะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังกิจกรรมของคณะทุกกิจกรรมน็อต วิรพัฒน์สุขบุญส่ง อดีตสภานักศึกษาประจำมหาวิทยาลัย และยังเคยเป็นคณะทำงานศูนย์พิทักษ์สิทธินักศึกษา ผู้ที่มีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ เป็นกระบอกเสียงของนักศึกษา เพื่อส่งปัญหาไปยังผู้ใหญ่ต่อไป
ต่อมาค่ะเป็นเรื่องที่ เป็นประเด็นเหมือนกันกำลังมีกระแสไม่ใช่กระแสแล้วมันเพิ่งเกิดมาเรื่องของการต่อต้านเรื่อง sexual harassment ซึ่ง sexual harassment เนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับกระแสที่มีเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีการรณรงค์ให้ยกเลิกการแต่งชุดนักศึกษากับนักเรียนเป็นชุดไปเวทแทน
อืม ล้อคำนี้กัน
ชุดนักเรียนและชุดนักศึกษาเนี่ยยังจำเป็นและปลอดภัยในรั้วสถานศึกษาอยู่หรือไม่ มันมีคำที่น่าสนใจว่าการเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่มันเป็นคำที่สองแง่สองงามอะแล้วมันก็มีทวิตเตอร์หนึ่งอันนี้ขออนุญาตเพราะว่าจำแหล่งไม่ได้แต่มันมาจากทวิตเตอร์นี่แหละว่าถ้าสมมุติว่าใส่ชุดนักศึกษาแล้วมัน
ชุดนักศึกษามาหาพี่
ไม่เกิด sexual harassment จริงๆเนี่ย ทำไมบนเว็บ Pornhub ถึงมี การค้นประวัติว่าคาชุดเกิดขึ้น
อ่า
เพราะว่าคือที่มันเกิดคำนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีคนเคยเขาบอกว่าการใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยมันทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยปลอดภัยอยู่ในหน้าที่เป็นชุดที่สุภาพทุกคนเท่ากันเขาก็รู้สึกว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้ปลอดภัยการใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยมันมีการลิงก์กันกับคำว่า sexual harassment ก็เลยอยากถามทุกคนว่าจริงๆแล้วมองยังไงกับการชุดนักศึกษากับเรื่อง sexual harassment ค่ะมันลิงก์กันไหมหรือคนละเรื่องกันแล้วแต่บุคคลอะไรอย่างเงี้ย
หัวข้อนี้ชัดเจนมาก
ชัดเจน
แล้วก็เป็นกระแสที่แรงในส่วนที่ผ่านมา ถ้าสมมติเรื่องนี้เราก็เคยพูดคุยกันไว้แล้ว จริงๆแล้วเราก็ต้องถือว่าเราเป็นคนที่โตกันแล้ว เราพูดกันตรงๆกรณีศึกษา
ได้มันเป็นกรณีศึกษานี่
อยากให้หยิบยกประเด็นเนี่ยขึ้นมาพูดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น sexual harassment อยู่ในทุกวินาที อันนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วย เราก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่คุกคามทางเพศ เพื่อนๆ หรือคนที่เราแบบ รู้สึกว่าเขาน่ารัก จริง ๆ มันไม่น่ารักหรอกในตัวเราเองอะแต่พอเราได้เรียนรู้เรื่องพวกเนี้ยเราก็เริ่ม save คำพูดพวกนี้ลง เพราะคำพูดนี่แหละ มันรุนแรงมากกว่าหมัด รุนแรงมากกว่ามีดดาบ
อันนี้คือเป็นการชี้เลยนะว่าที่จริงแล้ว sexual harassment ด้วยคำพูดเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วในสังคมไทยแต่ว่าเราไม่รู้เพราะมันมีคำนี้ขึ้นมา
ใช่อย่างเช่น แต่อีแค่คำง่าย ๆ เลย เคยเห็นไหม เอาแบบภาพจำง่าย ๆ เลย หนังไทยสมัยก่อนกับหนังไทยสมัยนี้ นั่งเล่นกันนั่งกินเหล้าดีดกีตาร์แซวสาวที่เดินผ่านไปผ่านมา นั่นแหละค่ะ คือ sexual harassment ที่ชัดเจนที่สุด
Sexual harassment
หรือกับสิ่งที่ในปัจจุบันเบิ่มเบิ่มคือลือ
คือลือ
คือหลายคนอาจจะมองว่าคุณคะ มันเป็นคำภาษาอีสาน คุณจะมาอุ๊ยมันแล้วแต่คน ก็คุณน่ะ ไปคิดลามกเองหรือเปล่า จริง ๆ แล้วคุณน่ะรู้ตัวตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณต้องการจะสื่ออะไร คนอื่นก็รู้เหมือนกัน คุณเพียงแก้ตัวให้ sexual harassment มันด้อยน้อยลงไปเองเท่านั้นแหละคำว่าอะไร
อย่างคำว่าที่เป็นเพิ่งเป็นประเด็นไงคำว่าหอมอ่ะ
หอมพิมพ์เว้นวรรค
อ่ะหอม
เออ
เนี่ยแล้วหลายคนบอกว่าบ้าบอคอแตก หอมมันก็คือหอม ถ้ามันไม่ได้อยู่ในเจตนาเอ้า แล้วถ้าพี่โบ๊ทลองพูดคำว่าหอมกับหนู หนูจะรู้เหรอว่าเจตนาพี่โบ๊ทเป็นยังไง หรือถ้าจู่ๆหนูเดินผ่านเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วหนูหอมกลิ่นตัวเขาจริงๆแล้วหนูพูดขึ้นมาว่าหอมอย่างเงี้ย
หอม
มันก็ดูทุเรศไหมล่ะ
เอาแล้วอย่างตอนเนี้ยมันถูกขอมาหอมตอนนี้มันผูกกับชุดนักศึกษากับชุดนักเรียนด้วยเนี่ยมหาวิทยาลัยใครที่ยังมีการบังคับหรือแบบมีคนใส่ชุดนักศึกษามากยังแบบมันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยพอมันเริ่มมีกระแสเรื่องการแต่งชุดไปเวทมาแล้วอะ
ในเรื่องของมหาลัยของเราเนี่ยตอนนี้ที่มีการบังคับแบบหลักๆเลยนะจะมีแค่คณะเดียวบังคับไปถึงขั้นที่ว่ารองเท้าต้องเป็นสีขาวหรือดำเท่านั้น
ฮะ อ่า
และเป็นประเด็นเสื้อคณะไม่อนุญาตให้ใส่ขึ้นตึกทั้งที่คณะเป็นคนผลิตแต่ไม่ให้เด็กใส่ขึ้นตึกของตัวเอง อ่ะให้ใส่แค่ชุดนักศึกษาแต่สำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็คณะ ศิลปกรรมเนี่ยการบังคับใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วคณะไม่ได้ fix คณะเขาก็จะมีแบบประมาณว่าการเรียนไม่ได้อยู่ที่ชุด
อ่า
แต่การเรียนอยู่ที่คุณภาพของนักศึกษา
อันนี้เด็ดๆเลย
ทำให้คณะอื่นเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติตาม
อ๋ออันนี้อยู่ที่มหาลัยพี่น็อตเหรอคะ
คืออย่างของมอเนี่ยมันมีในข้อกำหนดเลยว่าข้อกำหนดข้อบังคับให้นักศึกษาใส่ชุดนักศึกษาในการเรียนติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่าแบบการติดต่อในมหาวิทยาลัย
แต่ว่าอันนี้ชัดเจนที่สุด
ชัดเจนชัดเจนเลยซึ่งมันเป็นข้อกำหนดในระเบียบของระเบียบนักศึกษาเลยอะ
อืม
แล้วถ้าไม่ทำ
ถ้าไม่ทำมันก็จะมีบทลงโทษแบบว่าตัดคะแนน
ฝ่ายปกครอง
ใช่ใช่ในมอก็จะมีบางประเด็นที่แบบว่าเห็นนักศึกษาใส่ชุดประเวทไปเรียนอย่างเงี้ยก็จะเริ่มแบบมีดราม่าขึ้นมาว่าทำไมใส่ชุดอย่างนี้ไปเท่าที่ไปอ่านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งว่า
ไงมันเกิดอะไร ดราม่าคือ
ก็อาจารย์ให้ใส่อาจารย์เป็นคนบอกเองอาจารย์เป็นคนอนุญาตแล้วก็ทำไมไม่เคารพกฎมอเลยนั่นแต่ในส่วนตัวคิดว่าให้มันสุภาพและถูกกาลเทศะมากกว่าแล้วก็ ขึ้นอยู่กับอาจารย์ว่าท่านจะให้อะไรมากกว่า
แต่ถ้าของมอนี่ก็คือแล้วแต่คณะคล้ายกับมอนี้แล้วก็คล้ายกับมอนี้แต่อันนี้เราจะมีความยูนิคเป็นตัวเองหน่อยในส่วนของสมมุติว่าครุศาสตร์ครูเนี่ยถือว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติแม่พิมพ์ของเด็กคุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเลยอันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงอาจจะจำกัดสิทธิ์สักหน่อยแต่มันเป็นสิ่งที่คุณน่ะได้ยอมรับด้วยตัวเองแล้วเช่นสาวประเภท2คุณแต่งหญิงไม่ได้นะถ้าคุณจะไปเป็นครูเพราะกฎกระทรวงบอกมาอย่างนี้แปลว่าในตอนที่คุณเรียนเนี่ยคุณก็ต้องแต่งกายด้วยชุดนักศึกษานะอันนี้เป็นคณะครูไปแต่พอในส่วนของคณะอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างที่บอกระเบียบอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วแต่มก็หยวนหยวนหยวนให้จะบอกว่ามเราการแต่งกายด้วยชุดไพรเวทถือว่าเป็นสิ่งที่
ปกติ
normal มาก
เอางี้ตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ตอบคำถามเดียวก็คือตอนเนี้ยทุกมหาลัยอะมีกฎระเบียบแหละแต่มันก็จะมีการหัวของแต่ละแบบแบบโยนๆให้แบบอะไรเงี้ยมหาวิทยาลัยไหนที่มีกฎมีการหยวนแหละแต่ถ้านักศึกษายังทำผิดกฎระเบียบจะมีการมีบทลงโทษอยู่ยังอยู่ไหมคะ
ถูก มีแค่บางคณะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ
อันนี้ก็มีแล้วก็แค่บางคณะบางหลักสูตรเหมือนกัน
มีทุกคณะทุกสาขาเพราะว่าการลงโทษไม่ได้ขึ้นอยู่กับสาขาหรือสำนักเพราะว่าการลงโทษก็จะอยู่ที่ฝ่ายวินัยดูแลนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัย
โอ้ ยูนิคมาก
อ๋อแปลว่าอันนี้ ลูกล้อคล้ายๆมัธยม
คล้ายๆกันเพราะจะมีฝ่ายวินัยเป็นคน
ของทางเราสองคน
control
ฝ่าย
ไม่มี
เป็นแค่ฝ่ายเดียว
พัฒนานักศึกษา
ของเราเป็นอาจารย์ดูแลเลย
ของเราเป็นฝ่ายพัฒนานักศึกษาของแต่ละหลักสูตร
ใช่
อันนี้พูดถึงเรื่องการแต่งกายมีพอพูดถึงการแต่งกายกับ sexual harassment เนี่ย ใครในมหาวิทยาลัยไหนเนี่ยมีการ sexual harassment โดยชุดนักศึกษาบ้างไหมคะ
มีนะเพราะว่าเท่าที่เคยได้ยินมาก็จะแบบพูดแทลมด้วยถ้อยคำแบบเอ้ยวันนี้แต่งตัวแบบ
มีค่ะมีแน่นอน
ยกตัวอย่างเช่น
แต่งตัวน่ารักจังเลยทำไมแบบใส่สั้นแบบนี้ไม่กลัวแบบ
อันนี้ใครพูดคะ
เป็นบุคลากร
อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้นะคะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงหัวเราะแล้วอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆเราก็อาจจะเคยบ้างอย่างเช่นเราอยู่กับเพื่อนที่แบบเรามองเด็กคนนั้นว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะแทนที่เราจะพูดว่าไม่เหมาะสมเรากลับพูดคำว่าแบบวิใส่สั้นอย่างนั้นอ่ะเปิดง่ายรู้เลย
พูดกับนักศึกษา
เห็นไหมคะ
หรือไม่ก็เสื้อรัดๆอืม
เนี่ย มันฝังไปในสันดานของเราเองเลย
ใช่เราพูดออกมาโดยอัตโนมัติ
ทุกครั้งเราคิดว่ามันเป็นการแซวแต่จริงๆมันคือ sexual harassment ที่เราไม่รู้ตัวเพราะถ้ามันกลับมาที่เราอะเราก็ชะงักอยู่นะเสียเฟลอยู่นะ เออ
คือบางคนเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วว่าถ้าในเมื่อชุดนักศึกษามัน sexual harassment น่ะ เราชุดนักศึกษามันต้องแต่งได้แค่แบบเดียวก็คือเสื้อเชิ้ตกางเกงกระโปรงว่าไป
อืม
หรือแบบอ่ะมันก็มี pattern ที่มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นชุดไปรเวทมันมีการแต่งที่แบบ
เออมากขึ้น
หลากหลายเราสามารถแต่งได้ตามสบายใจอย่างเช่นอันก็ในเมื่อกางเกงสแลกอะมันทำให้เห็นสรีระของผู้ชายชัดมากหรือแบบว่าชุดนักศึกษาเนี่ยมันไปรั้งหรืออย่างบางคณะต้องให้ติดกระดุมคอบนเนี่ยมันไปรั้งให้เห็น
ชัดขึ้นอืม
shape ของผู้หญิงมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมจริง
งั้นเรายกเลิกชุดนักศึกษาไหมล่ะแล้วใส่ชุดไปรเวทเลยดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนจะได้แต่งตามความสบายใจของแต่ละคน
สำหรับของเราเรามองว่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายกเลิกแต่ถึงขั้นว่าให้เขาเลือกที่จะใส่ได้
อืม
ถามว่าการยกเลิกเลยส่งผลดีไหมก็ไม่ดีแต่การบังคับใส่เลยส่งผลดีไหมก็ไม่ใช่ใครใคร่แต่งชุดนักศึกษาแต่งใครใคร่ใส่ชุดไปเวทใส่อย่างนั้นมันเพิ่มทางเลือกให้เขาได้มากกว่าบางคนเขาอาจจะชอบในการที่จะอยู่ในบริบทของความเป็นระเบียบเพราะมันดูแล้วเอ้ยมันสมวัยนะแต่บางคนต้องการที่จะฉันอยากแสดงความเป็นตัวของตัวเองอ่ะฉันอยากแบบให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละคือฉันให้แต่งแบบนั้นไปคุณเพิ่มทางเลือกได้แค่สร้างกฎเกณฑ์ร่วมกันให้อยู่ระหว่างตรงกลางแค่นั้นก็พอแล้ว
อันนี้เห็นด้วยค่ะการบังคับชุดนักศึกษาควรยกเลิกแล้วเป็นการให้เลือกใส่ดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยเขามีความมั่นใจเนี่ย ไม่เหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าเนี่ยมั่นใจในการใส่กระโปรงยาวและมั่นใจในการใส่เสื้อที่ปิดต้นแขนหรือบริเวณหน้าอกเนี่ยเราไม่ได้โชว์หน้าอก 100% เพราะถ้าอย่างชุดนักศึกษาเนี่ย มี pattern เดียวก็คือ เสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วถ้าติดกระดุมบนปุ๊บโอ้สรีระต่อให้อ้วนผอมเห็นสรีระชัดเจนแน่นอนก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเปิดเสรีในเรื่องของการแต่งกายแล้วคุณมั่นใจในชุดนักศึกษาคุณใส่มาแต่ถ้าคุณบอกว่าอุ๊ยผมอะตรงเนี้ยโดนล้อตลอดเลยเป้าผมอะโดนล้อตลอดเลยผมขอเปลี่ยนเป็นกางเกงวอร์มหรือผมขอเปลี่ยนเป็นกางเกงเลสีดำที่ดูสุภาพแต่พอใส่รูปอ่ะเนี่ยกางเกงเลมันก็คล้ายๆแบบเนี้ยค่ะที่มันจะเป็นแบบหลวมๆหน่อยแต่มันก็ยังสุภาพทิ้งตัวคือ สร้างความมั่นใจให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำหรืออย่างเด็กผู้หญิงบางคนเพื่อนเราอย่างเงี้ยหน้าอกนี่คือแบบโอ้ยกระดุมเนี่ยแบบเกี่ยวกันไว้เลยอ่ะแทบจะปริ้นออกมาแล้วก็แบบถ้าเขาได้เปลี่ยนมาใส่เสื้อคลุมบ้างหรือใส่เป็นยูกาตะเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดแทบไม่ได้แล้ว
อย่าง
โดยน็อตมองว่าการใส่ชุดนักศึกษาก็คิดว่ามันก็ไม่ควรที่จะบังคับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อการเรียนอยู่แล้วเพราะการเรียนมันก็อยู่ที่การเรียนรู้การรับสารการรับการเรียนรู้ของคนนั้นๆซึ่งอาจอยากให้มีไว้แต่ไม่อยากให้บังคับให้ใส่ในโอกาสต่างๆมากกว่าให้มันดูแบบสร้างความสำคัญให้ชุดนักศึกษามากกว่าไม่ใช่จะมาบังคับแบบต้องใส่นะต้องใส่นะไม่ให้เกียรตินะคือการให้เกียรติมันก็อยู่ที่การเคารพอยู่ที่จิตใจอยู่แล้วอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆว่าคุณทำตัวให้เราน่าเคารพหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้แปลว่าถ้าเราใส่ชุดไปเวทแล้วเราจะไม่เคารพรักหรือว่าไม่
ถูก
ใช่
เคารพในสิ่งที่เรา
ใช่อยากให้มันถูกการให้ศาสตร์มากกว่าอย่างเงี้ยตัวเวทก็ได้ถ้ายกตัวอย่างในมหาวิทยาลัยที่แต่งชุดไปเวทได้ก็จะมีมอเอกชน
อ่าใช่
ย่านรังสิต
ธรรมศาสตร์
อะไรอย่างเงี้ยย่าน อย่างนั้นนะที่เขาก็ไม่ได้บังคับให้ใส่นักศึกษาการเรียนการสอนก็ไปได้ดำเนินต่อไปได้แล้วมหาวิทยาลัยเขาก็เป็นชั้นนำ
ใช่ก็ดำเนินไปได้เรื่อยๆ
แล้วยิ่งถ้าไปรเวทนะเด็กยิ่งจะเรียนรู้กาลเทศะมาก
มาก
มากกว่าใช่
ใช่
อันนี้มันคือการเข้าสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง
รูปแบบหนึ่งนะว่าเราควรจะแต่งตัวยังไงให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ
Sexual Harassment เนี่ยทำให้เรายิ่งเห็นว่าพอใส่ชุดอันเนี้ยแล้วมันยิ่งแบบอุ๊ยมันยิ่งแบบกลายเป็นที่จับจ้องแล้วถ้าเราจะแต่งยังไงล่ะไม่ให้เป็นที่จับจ้องนี่แหละมันก็ถ้าคุณโดนบังคับทุกวันจินตนาการถูกปิดกั้นไม่พอคุณไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำว่าอุ๊ยฉันน่ะหน้าอกใหญ่นะถ้าฉันอยากจะ
ให้มันที่จับจ้อง
ลดทอนการมองเนี่ยฉันควรจะใส่เสื้อคลุมเสื้อโค้ทเสื้อนู่นเสื้อนี่ไหม
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเป็นแบบอาจารย์ครูอาจารย์ที่จะสอนนักเรียนนะไม่ใช่นักศึกษาแล้วมีเด็กมาบอกว่าอาจารย์ขาหนูไม่อยากใส่ชุดนักเรียนแล้วอย่างเงี้ยเราจะบอกเด็กกันว่ายังไง
ในฐานะที่เราเนี่ยเคยทำเรื่องของ TA มาบ้างก็คืออาจจะเข้าไปคุกคีกับนักศึกษามาบ้างบางครั้งอาจจะได้เข้าไปเราจะบอกนักศึกษาเลยว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักศึกษานะครับ อยากให้ใส่ชุดที่มันเป็นตัวเองแต่ขอให้มันสุภาพที่อยู่ในบริบทของสังคมไม่ใช่ว่าคุณจะใส่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยวขึ้นตึกมาอันนี้ก็ คุณก็ต้องมาคอยระวังตัวเองอีกแหละแต่ถ้าคุณแต่งเหมือนที่คุณไปเที่ยวแล้วคุณ save ตัวเองคุณแต่งเข้ามาในคลาสเรียนได้เลยเพราะว่าชุดนักศึกษาไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนมากขนาดนั้นเพราะว่านักศึกษาบางคนอย่างเงี้ยต้องมาตื่นมารีดชุดกว่าจะมาก็สายเข้าไปซะละแต่ถ้าเราใส่ชุดหยิบเสื้อยืดหนึ่งตัวกางเกงยีนปุ๊บใส่ใส่แล้วก็ออกมาได้เลย
ก็เรื่องของเขาถ้าเขาอยากใส่ก็เรื่องของเขาพี่น็อตเมื่อกี้พี่น็อตพูดถึงนักเรียนด้วย
ส่วนตัวอยู่แล้วไม่อยากให้เขาใส่ชุดนักเรียนมาอยู่แล้วเพราะว่ามันสิ้นเปลืองหลายอย่างมากแล้วก็ มันจำกัดความคิดความอ่านของเขาอย่างที่ได้พูดไป
ในเรื่องของการแต่งกายอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงตัวเด็ก ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยควรจะมองในวันข้างหน้า เพราะในตอนนี้ต่างประเทศ ยูนิฟอร์มที่เขาบังคับเนี่ยเขาก็บังคับแค่บางโรงเรียน แล้วการบังคับของเขามันเป็นสวัสดิการของรัฐ
อ๋อ
แล้วในตอนนี้มันมีกระแสที่ออกมาว่า พ่อแม่จำนำทีวีซื้อชุดให้ลูก โอ้โห
เออเราไม่ชอบข่าวอย่างนี้ช่วงใกล้เปิดเทอมเลยอ่ะเออ
เวทนาฟ้าประทาน เกินเหตุเกินผล
มา relate นะ
โดยส่วนตัวเป็นแต่ก่อนตอนเด็กๆเป็นบ้านที่ไม่ค่อยได้มีฐานะอะไรมากมายอย่างเงี้ยในวันที่แม่ไม่ค่อยมีเงินอ่ะพรุ่งนี้ไปจ่ายค่าหนังสือนะไปซื้อชุดนักเรียนอย่างเงี้ยจะเป็นวันที่แม่เครียดมาก
น่ะใช
เพราะแล้วลูกสอ่งคนอ่ะ
เราไม่ชอบเลยอ่ะ
คือชุดนักศึกษาชุดนักเรียนชุดหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่เสื้อกางเกงไงมันมีเสื้อกางเกงเข็มขัดรองเท้าถุงเท้า
แล้วเรียน5 วันน่ะชุดเดียวไม่ได
ไม่ได้เราจะแบบชุดนักศึกษาหนึ่งพละหนึ่งชุดลูกเสือหนึ่ง
้
เราจะถามแม่ประจำเลยว่าแม่รองเท้าที่ซื้อใหม่อะเท่าไหร่แล้วเสื้อเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยที่แบบว่าสมมติพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วแม่แบบต้องแบบว่าไปซื้อเสื้อผ้ากันแล้วแบบ
โอ้โห
เราจะรู้สึกแบบ
แล้วอย่างบางคนที่มีเสื้อเก่าจะเอาใช้ในปีต่อไป แล้วเสื้อมันหมอง แล้วเสื้อมันอะไร เนี่ยเห็นไหมมันอย่าว่าแต่ sexual harassment เลย มันก็ล้อไปกับ
ไหนบอกว่ามันไม่แบ่งชนชั้นไงวะเออ
ชนชั้นน่ะมันอยู่ที่แค่อักษรย่อที่ปักที่ชุดนักเรียนแล้ว
อ๋อเออ
ต่อให้คุณใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกันทั้งประเทศสีเดียวกันทั้งประเทศแต่สิ่งที่จะบอกชนชั้นของคุณน่ะก็คืออักษรย่อของโรงเรียน
ไม่ต้องพูดถึงที่ปักเลยมันจัดกันตั้งแต่สีกางเกงเลย
ใช่
โอ้
นั่นแหละก็คือ
กางเกงน้ำเงินกางเกงอะไร
มันล้อกันมาหมดเลย
ชุดนักศึกษาชุดนักเรียนอ่ะมันไม่ได้เป็นการลดชนชั้นอีกต่อไปแล้วในยุคนี้
แล้วเรามองในมุมอันนี้ด้วย เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ มัธยมกางเกงน้ำเงินน่ะ
อ่า
อ๋อ
ถ้าเราพูดปุ๊บเรานึกถึงยูนิฟอร์มไหมก็ไม่อ่ะเรานึกถึงแบบคลิปหลุดน่ะ
อ๋อไม่ดีเลย
แบบมัธยมกางเกงน้ำเงินอย่างเงี้ย
เออ
เออจริงๆแล้วชุดที่เป็นยูนิฟอร์มน่ะมันก็เป็น sexual harassment ได้จริงๆเนี่ยแล้วคราวนี้พอเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปัญหาอย่างเงี้ยในสังคมอ่ะแม้กระทั่งตัวเราเรายังรู้สึกว่าเออมันใช่จริงๆอ่ะแล้วเรายังจะปล่อยมันไว้อีกไหมอะคะ
ใช่เหมือนชุด
สิ่งนี้ควรได้รับการแก้ไขมากกว่า อันนั้นมันเป็นเรื่องต่อยอด อันนี้นะมันชีวิตอุ้ยบางอย่างความเป็นความตายเลยนะ
เพราะว่า education มันคือสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับทุกคนก็ได้รับการเรียนใช่ปะ
คนที่โดนเรื่องเนี้ยบางคนถึงขั้นว่าเป็นโรคซึมเศร้า
เออ
ฆ่าตัวตายเลยก็มี
ถึงขั้นว่าฆ่าตัวตาย
แล้วถ้าแบบไม่ใส่ชุดนักเรียนไม่เลยแล้วก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เขารู้จักการมีระเบียบ
ถามว่าถ้าเราใส่ชุดไพรเวทกันหมดเนี่ยเห็นไหมนั่งปุ๊บลองทายมาสิว่าใครอยู่ไหนก็ตอบไม่ได้ อะไรล่ะคะคือสิ่งที่จะบ่งบอกได้ บัตรนักเรียนบัตรนักศึกษา
ถูกต้อง
อืมใช่
ไงคะ
ใช่
คุณลงทุนมันไม่พอ20 บาทหรอกมั้งกับสายอีกเอาคุณอยากได้สายมินเนี่ยนก็เอาซื้อสัก10 บาทห้อยคอแล้วบัตรนี้เป็นสีอะไรน้ำเงินน้ำเงินแดงออกของโรงเรียนนี้น้ำเงินเขียวฟ้าฟ้าม่วง ฟ้าขาวฟ้าแดงแดงฟ้าแดงม่วง
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอความเห็นเป็นบทสรุปจากทุกคนเลยแล้วกันนะคะว่าชุดนักเรียนและชุดนักศึกษาเนี่ยยังจำเป็นและปลอดภัยในรั้วสถานศึกษาอยู่หรือไม่
ไม่จำเป็น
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 และปลอดภัยไหม
โอ้โห
ไม่ปลอดภัยในปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันคิดว่าการใส่ชุดนักเรียนหรือชุดนักศึกษามันเป็นไอคอนหนึ่งที่จะนำไปสื่อถึงการเรื่องมีเพศสัมพันธ์เรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเรื่องเพศเรื่องมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติไหมมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่อง standard ของมนุษย์อยู่แล้วแต่ว่ามันนำไปสู่การคุกคามอ่ะ
เขาเรียกว่าสิ่งเร้าเพิ่มเติม
เรื่อง sexual เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่ว่าการ sexual ที่ไม่ยินยอม
ใช่ใช่ใช่มันจะนำไปสู่การที่เขาไม่ยินยอมมากกว่ามันดูเป็นไอคอนในเรื่องนี้ไปแล้วในยุคปัจจุบันในส่วนตัวแล้วมันเป็นลดทอนจินตนาการลดทอนความคิด
มันไม่ถูกปกติ
ใช่
สร้างสรรค์ลดทอน
ที่สุด
ที่สุด
การคิดวิเคราะห์ในการเข้าสู่สังคมในการแยกแยะว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรเพราะฉันก็แต่งชุดเดิมๆทุกวันแล้วยังไงมันถึง
ใช่ เพราะว่าคุณอยู่ในชีวิตการเรียนการศึกษาแค่ไม่ถึงครึ่งชีวิตด้วยซ้ำ
เหมือนตอนเนี้ยสังคมหรือการศึกษาในสถาบันของกระทรวงกำลังหล่อรวม
โฟกัสผิด โฟกัสผิดจุด
ใช่และกำลังหล่อรวมให้เราออกมาเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์
ใช่
มาเป็น pattern เดียวกัน
ชุดเดียวกันผมเดียวกันเรื่องใน
ผมเหมือนเดียวกันนู่นนี่นั่นเดียวกันใคร
ต้มต้ม
การ
แตกแยก
ต้มหยอดใส่สมองต้มต้มต้มหยอดใส่สมองทีละคนทีละคน
ใช่
สรุปในหัวข้อนี้นะคะทุกคนก็มีความเห็นที่ เอกฉันท์เหมือนกันแหละว่าชุดนักศึกษากับชุดนักเรียนเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยที่จริงก็ไม่ได้จำเป็นในสถาบันการศึกษาอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเด็กทุกคนก็มีความรู้สึกรับผิดชอบในร่างกายของตัวเองได้และที่สำคัญคือต้องมีความรู้สึกและรับผิดชอบในสิทธิของคนอื่น
เอกสารอีกแล้ว ใช่ค่ะ
ถูก
ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็วันนี้สนุกมากแล้วก็คุยกันเกินเวลาไปเยอะมาก
เยอะมาก
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะทั้งพี่นอตพี่ตูนแล้วก็น้องสุด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็หมดเวลาของรายการถกกระเบ้าวันนี้แล้วนะคะถ้าวันนี้เนี่ย พวกเราเนี่ยมีการพูดแบบว่าไม่ดีอะไรไปก็เป็นที่จริงแล้วมันเป็นการถกปัญหาบางคนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเอาไปเป็นแฟกต์มันคือความคิดเห็นความรู้สึกนึกคิดของสิ่งที่เราเชิญมาแชร์กันโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ